มีความสุขมากเห็นแบบว่าโพสต์ก็คือ ความหวานมันเกาะไอจีเลยอ่ะ
หวานมันเป็นคำพูดเหมือนที่โบเคยพูดเลย
ว่า
ความหวานมันล้นจนร่วงออกมาแล้วค่ะอะไรประมาณนี้
มันล้น <laughs> เขาฉลองวันเกิดกันเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นอะไรแบบเรียบง่ายก็คือไปคือวันนั้นวันเกิดหนูทำงานมา ก็เลยได้ไปกินข้าวกันตอนเย็น
เป็นไงบ้างเขายี่สิบเก้า แล้ว
ใช่เขายี่สิบเก้าเมื่อมกรา
แล้วเรา
เรายี่สิบเก้าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
<laughs> ยี่สิบเก้าเลย
ยี่สิบเก้าแหละ
เออเป็นไงบ้าง
ก็ก็เป็นวัยที่แบบรู้สึกว่าอุ๊ยอีกปีเดียวมันก็จะสามสิบขึ้นเลขสามแล้วอะไรเงี้ยค่อนข้างงงแล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนอวยพรว่าแบบ
ครับ
ตอนนี้อยากกินอะไรรีบกินเลยนะเลยเลขสามไปแล้วมันจะต้องแบบ มันจะลดยากขึ้น
เออ
โอ้เราก็เราก็เชื่อเขาเราก็เลยกินยับเลยตอนนี้
กินแหลกเลย
ใช่
มีของขวัญเลยไหม
ของขวัญยังบอกเขาว่าช่วงนี้ยังไม่ต้องเดี๋ยวครบรอบกับแบบตอนสิ้นปีเลยดีกว่าทีเดียวครบเลย
ก็คือกะว่า
คือเราเราหวังของใหญ่
กะว่าจะได้บ้านได้รถเลยอย่างนี้
ไม่เราก็หวังว่าแบบเอออะไรที่เราอยากได้ปีนี้เราก็ไปบอกเพื่อนหมดแล้วไงว่า
เออ
อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรก็บอกว่าเดี๋ยวรอแบบมีอะไรอยากได้ก่อนแล้วกัน
อ่า คิดว่าอยากได้อะไรจากเต้บ้าง
อยากได้อะไรหรออยากให้เต้ อยากให้เต้ถ่ายรูปที่สวยอ่ะ
เอา มันมันเป็น
เราถ่ายรูปไม่ค่อยสวย
มันเป็นปัญหาอยู่เหรอตอนนี้
ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่แบบเวลาทุกวันนี้เวลาถ่ายรูปแบบในไอจีไปเจอรูปเพื่อนก็บอกว่าอุ๊ยแฟนคนนี้ก็ถ่ายรูปสวยเนาะนางก็บอกว่าแบบฉันถ่ายไม่สวยหรอก็บอกว่าก็สวยแต่หมายถึงว่าแฟนคนนี้เขาถ่ายเหมือน
<laughs>
feel เพื่อนสาวถ่ายให้อ่ะมันแบบรู้มุมไปหมดเลย
เออ เออแล้วสิ่งที่เต้ถ่ายให้เราคือ
เราก็เข้าแอปหลายๆแอปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะแบบ
มันจะเหนื่อย
บางทีหน้าเราก็
อ๋อ
รูปหลับตาเยอะมากคือไม่เข้าใจว่า
เออ
พี่กดตอนหนูหลับตาตลอดเลยได้ยังไง
เออ เออ
มันเป็นทุกรูปเลย
หรือเขาอยากอยากจะให้เราใช้ เอ ไอ ในการทำภาพ
มันมีไหม
มันมี
จริงเหรอให้แบบลืมตา
ทำให้ลืมตาได้นะ
ให้ลืมตาได้
ไม่เอามันน่ากลัวเกิน เอ ไอ จะเอาหน้าหนูไปหนูจะให้
<laughs>
เอ ไอ เอาไป
ไม่ไม่ถึงกับทะเลาะกันใช่ไหมแฟนถ่ายรูปให้ไม่สวย
เออ
ไม่เลยค่ะ
อืม
เราเขาก็จะถามตลอดว่าได้หรือยังบอกว่ายังไม่ได้เอาใหม่
เออ คิดว่าปัญหานี้มันระดับระดับไหนสำหรับเราระดับชาติระดับโลก
ไม่หรอกก็พยายาม train อยู่หลังๆเราก็แบบ
<laughs>
ถ่ายเลยถ่ายตามสบายเลยเดี๋ยวเราเลือกรูปเองแต่ว่ายิงมาแบบเยอะๆเลยนะ
เออ อ่า
ถ่ายได้กี่รูปอะคะ
ก็ถ้าเกิดสมมติถ่ายแบบอย่างเงี้ยก็เยอะเหมือนกันก็เลือกประมาณห้าหกรูป
เอารูปในร้อยรูป
ใช่
ร้อย
เราก็แต่งแต่ไม่เป็นไรนางก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยถ่าย ไม่เข้าใจนางชอบถ่ายแล้วแบบรูปสุดท้ายก่อนหยุดถ่ายแบบซูม
อ่า
ก็เลยบอกนางว่ารูปที่คิดว่ายังไงเราต้องลบอะไม่ต้องถ่ายก็ได้มันแบบไม่จะเป็นขนาดนั้น
เป็นแนว
ไม่เลยค่ะก็ชิลๆแล้วก็ไม่ได้ก็ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ไปเรื่อย
แต่ว่าเขามีงอนไหมคะที่แบบ แต่เราแบบว่าไม่รูปไม่อะไร
ไม่เลย ใช่นางก็บอกว่าเดี๋ยวนางจะไปฝึก
อืม
ก็ไม่เห็นฝึก
เอ้ย
<laughs> ตอนนี้ เออมีไหมคะเนี่ยพี่ๆตากล้องเต็มเลยมีใครเปิดคอร์สถ่ายรูปหรือเปล่าสอนถ่ายรูปผู้หญิงให้สวย
โอ้ยนี่เขาเป็นมีแฟนแล้วแบบเขาไม่มีข้อดีเลยเหรอ
ๆไม่เขามีข้อดีเยอะแยะ
เออ
แต่เนี่ยคือข้อเสียแค่ไม่กี่ข้อ
เอา
แต่ว่าเป็นข้อเสียที่เรารับได้รู้สึกว่าไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่าเราสามารถแต่งได้ทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยแอป
เออแน่ใจนะ
แน่ใจ
อย่างการมีแฟนที่ดูไล่เลี่ยกันอย่างนี้มันดีไหม
<laughs>
ก็เป็นเหมือนเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นแฟนด้วยแล้วก็เป็นแบบ
เออ
คือมันเขามีความเป็นแบบ เหมือนเพื่อนคู่คิดด้วยอะไรที่เหมือนเราโตมาคนละแบบอะไรที่เราแบบคิดทางหาทางออกไม่เจอเขาจะหาทางออกให้ได้ ในบางเรื่องที่เขาหาทางออกไม่เจอเราจะหาทางออกได้ก็เลยเหมือนค่อนข้างที่จะเหมือนหยินกับหยาง
แล้วตอนตอนที่เราทุกข์เราเครียดเขา
ค่อนข้างสนุก
support เราอย่างไงบ้าง
เขาก็คอยถามคือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ถามเราอะจะเล่า
หรอ
คือพอเราเครียดปุ๊บเราจะแบบโทรแล้ว ฮัลโหลทำอะไรอยู่คือตอนเนี้ยมีเรื่องนี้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 นะนางก็จะคอยปลอบคอยนู่นนี่แล้วก็โอเค แต่กับนางอะนางจะเป็นคนที่แบบเวลานางมีเรื่องเครียดนางจะไม่ค่อยพูดแต่เราจะดูออกเลย
แล้วเราไปแซะคำคำตอบคำตอบมาจากไหน
เราก็บอกว่าพูด พูดแล้วจะพูดต้องพูดถ้าไม่พูดก็คือไม่ได้เล่นเกม
อ่า
ต้องพูดก่อนต้องพูดก่อนแลกกันเทรดกัน
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิคเพราะเราก็อยากรู้ไงว่าเขาเครียดอะไร
เฮ้ย
ใช่
เขา support เราดีนี่
ดีดีมาก
โอเค ขอบคุณแพรวา